สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ เอามื้อนี้ มาเบิ่งรถแมคโคร ครับ พี ซี สองร้อยรุ่นเจ็ดนะครับ โอมัตสุ รถดำล็อกกี้ร้อยเก้าสิบห้าแรงม้าเนาะครับ เฮ็ด ฟาร์มไก่ เบทาโกนะครับเบทาโก รถดำกัน แล่นคันเดียวครับคันหนึ่งเบรกบ่อยู่ครับ เลยไปเฮ็ดเบรกพี่น้อง ก็เลยเหลือแต่ล็อกกี้คันเดียวนะครับ อยู่กับพีซีสองร้อยครับ รุ่นเจ็ดพี่น้อง ใส่เครื่องยนต์คัมมินนะครับ วันนี้โชเฟอร์ผู้คน ขับแมคโครก็เป็นโชเฟอร์แอดนะครับ ใบแท็กอยู่แปดสิบครับ โรลเลอร์เจ็ดโตแคเรียสองโตนะครับ ร้อยสี่สิบสี่แรงมาพี่น้อง สำหรับโคมัตสุรุ่นเจ็ดนี่ พุ่งจีอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสาม ลูกบาศก์เมตรนะครับ ใส่เครื่องยนต์หก เอส ดีนะครับ ใส่เครื่องยนต์เข้ามาเร็วอินเตอร์คูลเลอร์ โอ้มัสุรุ่นเจ็ดครับ สองร้อย อ่ะเจ้าล็อกกี้เสียเวฟ จัดผู้เดียวเต็มๆแล้วครับ เดี๋ยวละห้าสิบบาทครับรถดำ อ่าผู้เดียวมือละยี่สิบเที่ยวนี่ก็ โอ้ สบายแล้วครับ ลมอย่างแห้งพี่น้องเอ้ยลมมือใดก็ลมแห้งครับ วืดวืดวาดวาดก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง ลมแห้งอย่างนี้ครับ สามสี่มือมานี่ โชเฟอร์เวฟ ผู้เป่าเวฟทางศรีวิไลครับบ้านหนองไผ่ ศรีวิไลทั่ว โชเฟอร์แมคโครเฮาก็เป็นโชเฟอร์แอดครับ ผู้คน จัด นักจัดเต็มให้รถดำให้กับทีมงานเนาะครับ อ่าเป็นรถป๋ามวลครับมาจากทางอำเภอเสรภูมิเฮา นะครับ เป็นงานถ้อยดินถมที่ อ่าฟาร์มไก่ เบทาโกบ่พี่น้อง เป็นของเบทาโกเนาะครับ โอ้กุ้งกีเพิ่นนี่ อาจจะอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสาม ลูกบาศก์เมตรพี่น้อง กีใหญ่อยู่ครับ ไปแล้วล็อกกี้ อ่าทีมงานบ่มาเลยครับมื้อนี้ เบรก เบรกบ่อยู่นะครับเลยไปเฮ็ดเบรกอยู่ เบรกหัวนะครับเบรกล้มเบรกเจ็บฟรีหัว คันซ่อมก็ หลายมืออยู่แล้วพี่น้อง ตัวนี้ใส่เครื่องยนต์คอมมินนะครับหกสูบ คอมมอนเรลเทอร์โบ วัดรอบเครื่องที่ สองพัน รอบต่อนาทีนะครับ เป็นเครื่องยนต์ หก เอส ดี นะครับ ปั๊มกับโคมัสุพี่น้อง ใบแท็กเพิ่นอยู่ประมาณแปดสิบเซนติเมตร รูเลอร์เจ็ดลูกเฉลี่ยสองโตเนาะครับ อ่ามื้อนี้เสียเวฟนี่ จัดผู้เดียวเต็มๆเลยครับ อ่า บ่ได้รอคิวยากเนาะครับ มื้อละยี่สิบเที่ยวนี่ก็สบายแล้วครับเสียเวฟ น้ำออกเลยครับเลิกประมาณ สามเมตรสี่เมตรสามเมตรกว่าๆนะครับ นี่นะครับเทกันจ่อๆนี่พี่น้อง อ่าโรงอาหารเพิ่นกำลังสร้างเนาะครับสร้างเพิ่นกำลังเฮ็ด แต่ว่าสิได้ถมนะครับ จะได้เอาดินเข้าไปใส่อีกไปเสริมอีกพี่น้อง แต่ว่าดินอยากโลมครับ ถอยเข้าไปบ่ถึงครับต้องใส่รถไถ อ่ารถดำเอาไปเทเอารถไถดันเข้าไปเนาะครับ จังสิได้พี่น้อง โอ้ ลมพี่น้องเอ้ยลม นะครับ ลมแห้งขนาดเลย หลับคนเดียวเต็มเต็ม เสียเวฟมานี่ ล็อกกี้ อ่า หก เอช อี หนึ่งนะครับ ร้อยเก้าสิบห้าแรงมากครับ เที่ยวละห้าสิบบาทครับ รถดำนะครับ นารุ่นอยู่พี่น้องเพราะว่าบ่ไกลนะครับบ่ได้แล่นไกลพี่น้อง แล่นมาปุ๊บก็ถอยดากเทรถ ห้าสิบบาทก็น่าจะ อ่าพอฟัง มาเด้อพี่น้อง รถดับผู้ใดต้องการว่าท่านมีงานก็มาครับ อ่าทีมงานป๋ามวล อยู่หลังเทิดศักดิ์ มองรับซื้อเขาแล้วครับบ้านหนองฟ้าเฮานี่ มาสอบถามเพิ่นเบิ่งครับเพิ่นต้องการดอกรถดำก็ได้เดี๋ยวนี้ ผู้ใดบ่ท่านมีงานก็มานะครับ มาเฮ็ดน้ำเพิ่นครับ เทิดศักดิ์รุ่งเรือง ข้าง ข้างเทิดศักดิ์แหละครับซอย เลี้ยวเขาซอยข้างเทิดศักดิ์ล่ะเข้ามาเลยครับ เข้ามาจนสุดซอยพี่น้อง ฟาร์มไก่ฟาร์มไก่เบทาโกตัว เอาสำหรับคลิปนี้ลากันสักนี้แหละครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจังกลับมาพบมาพอกันไหมครับ สวัสดีครับ